โนเยสเก
มันจะมันจะไม่มีคนแอบอัดคลิปใช่ไหม
นา
เสียรายตัวไม่ได้แล้วแบบไมค์โคตรดีอ่ะ
โอ้ย
ก็จะมีแค่เราสองคนที่คุยกันตอนนี้
เฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยแกเลิศอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คุย
สวัสดีครับ
เมียงปลาเมียงปลาเมียงปลา
ทำไมไม่ฟูมันดีจังวะ ได้แล้ว
ใครมาเอาเสียงรถเข้าไปวะ แบบเลยเหรอ
มันอยู่หน้า
เจ็บปะทะเลบ
อืม
เชื่อมอย่าเข้ามานะสัตว์กูมีปืนพกไอ้เหี้ยอย่าเข้ามานะ
มันมันวิ่งขึ้น มันวิ่งขึ้นบ้านนี้
มุกกูจางเลย <laughs> ขอบคุณ
กูพยายามแล้ว
เท้าเยอะแยะเต็มทั้ง ขวาเลย
สู้นะ
เพื่อนช่วยกูด้วย
ฮะ
ไม่ใช่อะไรหรอกเหี้ยกูไม่มีเกาะกูไม่มีคุยเลยเลย
อุ้ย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 
ช่วยด้วยมันอยู่ซ้ายกู
ฮะ
อุ้ยเชี่ยนั่นบอทเหรอ
มาอยู่บนหัวกูนี่ตัวหนึ่ง
เป็นคนมึงน็อกแล้วภาวะ
เนี่ยคนอ่ะบนหัวกูสองตัวเลย อ่า
สู้ๆนะ
โก้แต่กูยิงไม่ได้
แม่งเอ้ย
สู้ๆนะโก้ ขอให้เจ้า
ไหน
หน้าบ้านบ้านตรงกูอะหน้าเนี่ย
ไปสู่สุคติ
บนบ้านไม่ใช่หน้าบ้านชั้นสอง
ชั้นสอง
กูก็อยู่กับมึงเหอะ
เอาเหรอ
เอ้ย
ขอได้เปล่าแพรวา
เอาเลยเอาดิ อยู่นี่อยู่นี่
ไว้หลังอ่าเต็มเลย
อุ้ยกะจะไปขึ้นทางนู้นมึงรีบอ่ะ
โอ้
เชี่ยเพื่อนกูสุโก้ยเด็กก้าแล้ว
เอ้ยมันจะมีตัวมายิงกูตัวหนึ่ง
เสื้อฟ้าสามตัวเลย
อีกตัวหนึ่งอยู่ในบ้าน มาหมดเลยเบอร์
ทั้งตี้อ่ะ เข้ามาโถม ระวังซ้ายยิงมึงนะเว้ย
เราที มาเร็ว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 
มามาเร็วมาเร็วว่ะ แค่ฝั่ง
เร็วสุดๆได้เท่านี้มันอยู่ใน
ฝั่งนี้มีคนเหรอ
เข้าบ้านไปละ
เออฝั่งนั้นมี
เออหรือวะ
ฝั่งนั้นคือฝั่งไหนวะ
เชี่ยโกงตายอีกแล้ว
ฝั่งที่กูอยู่เนี่ย
โวยกูปืนลั่น
โอ้ไม่รู้อะ
มึงออกได้ไปเฟิร์น
ตอนแรกก็จะให้พวกมึงยิงโคบแล้วก็ให้กูวิ่งออกได้
กูออกมา ก็มึงไม่บอกว่ามึงจะให้ยิง
มันอยู่
กูลืม
มีคนซ้ำบอท
อยู่ดีๆมึงก็เข้าไปมึงเป็นไร
เดี๋ยวเฟิร์น
ฮะ
กูกำลังรอทีมมันอยู่
เข้าบ้านไปแล้ว เสียงตีนยุ่ยเยะเลย
มันไปชุบกันตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมทั้งตัวกูมีเกาะอันเดียว
มึงมึงตรงนี้มีคน
คือมันยิงหัวกูนัดเดียวหัวกูหลุด
ไหน
ใบเฟิร์นไม่ใช้ เอ็ม โฟร์ หรอ
มีแล้ว
ไอ้เหี้ยกูไม่มีกระสุนกูอยากใช้แต่กูไม่มีกระสุน
เมื่อกี้กูยิงมันน็อกไปตัวหนึ่งแล้วนี่มันชุบกัน
แบ่ง เอาไหม
เอามาแบ่งหน่อยแบ่งหน่อย
เฮ้ยกูอยากมีระเบิดสักลูก yes man
อยู่ตรงข้ามนั่นเหรอ
ตอนแรกมันชุบกันอยู่ตรงเนี้ยตรงหินเนี่ยล่างหินนี่
เฮ้ยหลังมา
มาหลายทางจังวะ
สองตัว
อยู่ไหน
อุ้ยเหี้ยลูกซองยิงไม่โดน แต่ว่าไปอีกตัวไปอีกตัว ก็ติด
ก็
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
ไอตัวที่ยิงไอโก้ร้อยนัด
ชูไปเฟิร์นมาก่อนเลย
มันเลือดมันน้อย
น็อกครั้งแรกไม่เจ็บหรอก มันมาละ
อืมมาละ ไอเชี่ยนี่ไอเชี่ยที่กูยิงน็อกตอนแรก
ใช่ป่ะ
ไอฟันนี้นี่ไอฟันอย่าเบียดไอฟันอย่าเพิ่งเบียด เดี๋ยวอาดาษคามุมเหมือนคราวที่แล้วนะเว้ย
อย่าเพิ่งขึ้นมานะไอ้สัตว์รอกูเป็นลิงวิ่งอ้อมก่อนนะอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งขึ้นมานะไอ้สัตว์
อย่าเพิ่งขึ้นแล้วอย่าเพิ่งปาอะไรขึ้นมาด้วย
มาชูเพื่อนเหมือนกันแหละ
เออช่วยเพื่อนเหมือนกัน
ไม่ใช่มันมีตี้มา
เฮ้ย
อันนี้บอท
ใช่มีตี้มาไอ้เหี้ยฟูฟู ซ้ำบอร์ดให้ใบเฟิร์นอ่ะ
กูซ้ำแล้ว
อ้าวแล้วกูแล้วแล้วเหี้ยแล้วกูไปรัดคิวบอร์ดใครเนี่ย
ตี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 
มัน
อ้าวเหี้ยกูเอากูไปเอาบอร์ดใคร
ไม่
เอากูไปกูไปได้บอร์ดใครมานั่นอ่ะ
ยากูหายไปไหนวะ
อยู่ที่กูก็กูไม่เห็นมึงเก็บ
วิ่งขึ้นแบบวิ่งขึ้นแบบไม่สนควยเลยเลยไอ้เหี้ยยิงไม่โดนสักนัดเลยมึงนี่มันแม่นจริงๆ
เดินกูที่
<laughs>
สู้ๆนะทุกคน ก็ดูการ์ตูนรอ
เอ้ายี่ลวก
แย่ว่ะโก้
ไม่คืนให้กูอะเกมเอากูตั้งใจเล่นก็ได้
มึงนอกพอกูอีกแล้วนะ
กูจะบอกกูจะตั้งใจเล่นแต่กูก็เดินตก
ที่อยู่ตรงนั้นเหรอ
เออ อยู่นี่เลยภูมิ
กูอีกแล้วเหรอ
เอา
กูก็กูกูวิ่งมาตรง
เพื่อนมันอ่ะ
mark ไปวะนะไหนว่าคนกูวิ่งมาตรง mark อ้าวที่กูโดนยิง
มันโผล่มาพอดี
เสียงมันมาเข้าหลังอะแต่มันอ้อมมั้ง
มาละ
อ๋อมาแล้ว
กูวิ่งยัดเลยแล้วกันกูไม่มียา
มาทางไหน
อยู่ตรงนี้ตรงนี้
อุ้ย
เอ้ามึงชุบกันเสร็จแล้วเหรอเอ้า ชุบกันเสร็จแล้วเหรอเร็วจัง เฮ้ย
ก็มันยิง